เมนูที่1ปลาฮอกเกะย่าง เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เองนะคะ แต่เตยซื้อฮอกเกะแบบที่เขากึ่งสำเร็จรูปนะคะ คือพร้อมย่างแล้วก็ทานได้เลยนะ ต่อไปก็จะไปเตรียมกระทะกันเลยค่ะ ใส่ด้านหนังลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ รอค่ะ จริงใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 15 นาทีมาค่ะ ทางนี้ก็คือมีคนมาเสิร์ฟกาแฟให้ด้วยนะคะ <laughs> คุณลุงนั่นเอง วันนี้ทานเป็นดริปเย็น โอ้เนื้อปลาเขาแบบ มีความใสเกิดขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพลิกดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลย เฮ้ย ได้แล้ว เสียงสวรรค์มาแล้วนะคะ ความฟูฟ้าฟูซ่า ปิดต่ออีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตยจะลดไฟนิดนึงนะ เพราะว่าพอเตาแบบนี้ induction ใช่ไหม มันจะมีความควบคุมความร้อนค่อนข้างยากนิดนึง พอมันร้อนแบบสุดแล้ว แล้วมันร้อนไปเลยอ่ะ ฉะนั้นก็ต้องคอยเบาไฟเพิ่มไฟไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือเตยปิดไว้เพื่อให้มันสุกอย่างทั่วถึงทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวก็ต้องบอกก่อนว่าเตยเนี่ยไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรในการย่างปลาเลย ต้องบอกว่าเป็นการย่างปลารอบที่3ในชีวิต <laughs> นะ ก็มั่วๆซั่วๆเอานะคะ ใช้แบบที่เราต้องทดลองไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราพอจะดูออกว่าปลาสุกไม่สุกก็คือฝั่งนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นพวกแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะชัดกว่านี้ แต่อันนี้ก็ต้องหมั่นดูอะไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ทุกอย่างมันต้องมีการฝึกฝน <laughs> ทุกคนมีครั้งแรก นี่ตรงกลางมันได้แล้วแหละ แต่ขอบๆอะน่าจะยังไม่ได้นะ ทางที่เราไม่ได้ใช้กระทะอันนี้เพิ่งได้กระทะมาใหม่ จากโกล่าสตาร์นะคะ เขาบอกว่า เป็นกระทะที่ทำอาหาร healthy ได้ดีมาก เพราะกระทะเขาลื่นไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยนะ อันนี้คือ ไม่ได้ tie-in นะคะ <laughs> โอเค แต่ว่าได้แล้วนะ เฮ้ย แอบดูเนื้อเขาดีกว่า นี่นี่นี่ ดูน่าจะสุกแล้วนะ ข้างในเขาก็ดูแบบสีแบบขุ่นๆแล้วอะ ไม่ใสๆนะคะ กำลังดีเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะปลาย่างของเรา โอเคค่ะเมนูต่อไปนะคะก็จะมี ไข่ น้ำตาลนะอยากใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะแต่ก็คือตอนย้ายบ้านเราน่าจะลืมเก็บมาด้วยนะคะแล้วก็เป็นซอสปรุงรสแค่นี้เลย นะคะอ๋อแล้วก็อันนี้ก็เป็นเมนูกระทะเหมือนกันนะคะแต่ขออนุญาตเปลี่ยนกระทะนิดนึงเพราะว่ากระทะกลมทำไม่ได้นะก็จะทำไข่ม้วนนะคะกระทะก็ต้องใช้เป็นกระทะแบนๆแบบนี้ไม่ใช่แบนๆสิกระทะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนผสมเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะ จำนวนปริมาณเครื่องปรุงเตยใช้วิธีกะกะเอานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไม่ฟิกอะลองดูแล้วกันนะคะ อยู่ที่ว่าเราใช้จำนวนไข่มากน้อยด้วยนะแล้วก็บางสูตรเขาก็จะใช้ดาชินะคะซึ่ง เตยยังไม่มีนะ <laughs> ก็เลยเป็นสูตรที่แบบเตยกินแล้วเตย happy ไปก่อน นะคะ ตีไข่เลยครับ วันนี้ไข่เหลือแค่2ฟอง โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะต่อไปก็ เตรียมกระทะกันเลย เราก็จะใช้น้ำมันด้วยนะคะได้ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะก็ใช้น้อยมากจริงๆเขาแค่ทาแบบบางมากๆแค่เคลือบกระทะแค่นั้นเองนะคะไม่ใช้เยอะเลยนะคะใครมีแปรงก็ใช้แปรงแต่ไม่มีแปรงนะก็จะใช้เป็นกระดาษที่เอาไว้ใช้ทำอาหารได้นะคะเสร็จแล้วก็รอกระทะร้อนนิดนึง อะไรเนี่ยวันนี้มันไม่สวยเลย เนี่ยพอไม่มีกล้องนะสวยเชียร์ แหม พอไปวัดไปวาได้อยู่ จึ๊บนี่โอเคค่ะ มีคนบอกให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะอันนี้คือไฟแค่เบอร์3เองเรียบร้อยเดี๋ยวรอให้เขาสุกทั่วถึงกันก่อนนะคะ นี่อุ้ยน่าทานมากเลย วันนี้2เมนู ส่วนผสมทั้งหมดในการทำสปาเกตตี้อกไก่นะคะ โอเค สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงเสมอก็คือทำยังไงดีให้ไม่ออกกำลังกายเยอะ ไม่ได้ขยับตัวเยอะ แต่ได้สารอาหารครบถ้วน แล้วก็ต้องกินแบบคุมอาหารเลยสำหรับเตยกับพี่ปั๊บก็ยากนะ เพราะว่าเราก็มันต้องทั้งสุขใจแล้วก็สุขกายนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นเมนูนี้ค่ะสปาเกตตี้อกไก่ค่ะ ก็จะไม่มีมันแทรกนะคะ ตามนั้นค่ะทุกคน เตยใช้เส้นแบบ เส้น Angel Hair นะคะ เป็นแบบเส้นเล็กๆ แล้วก็นี่เป็นเครื่องบดเลยเอาไว้บดพวกมะเขือเทศ แล้วก็ไก่นะคะ ซื้อจากร้านใน Instagram เตย เดี๋ยวจะปักหมุดเอาไว้ให้แล้วกันเนาะ เริ่มที่อะไรก่อนดีอะหัวหอมแล้วกัน หัวหอมอันนี้เตยใช้เป็นหัวหอมของญี่ปุ่นนะคะ ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นหรือเปล่า คือไปซื้อที่ดองกี้นะ แต่รู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ค่อยแรงนะคะ แล้วก็มาถึงที่บ้านก็เหมือนเดิมค่ะ เข้าไปดูอาจารย์ยูนะคะ ว่าเขาทำการจัดเก็บ ingredient แบบสดยังไง ก็ได้ความรู้มาว่า อ๋อโอเค แกะเปลือกออกจ้า แล้วก็ ห่อแรปเอาไว้ บางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่เตยก็ไม่รู้นะ ส่วนมะเขือเทศก็แกะขั้วออก แล้วก็ล้างน้ำแช่น้ำส้มสายชูเอาไว้นะคะ แล้วก็ซับให้แห้ง แล้วก็วางไว้ในอุณหภูมิห้อง ไม่ได้เก่งนะคะทุกคน แต่ชอบทำ เห็นเขาทำอย่างนี้กัน แล้วก็แบบฝานฝานแล้วมันก็จะได้แบบเต๋านะคะ แต่คือฉันไม่มีแรงอะ ครึ่งลูกก็พอนะจริงๆนะแต่ว่า เก็บไว้นะคะ นี่นะคะพอเราหั่นแบบนั้นก็เราก็จะได้เป็นหอมแบบที่เป็นเหลี่ยมๆพอดีนะเต๋าๆอย่างเงี้ย นะคะอาจารย์ยูเขาทำมาเราก็เอ้ยฉันก็ต้องทำได้สิอะไรเงี้ยเราก็ต้องลองนะคะไม่ลองไม่รู้แต่จริงๆเริ่มอยากเรียนทำอาหารแล้วอะอ๋อเราจะบอกว่าหอมญี่ปุ่นกลิ่นเขาจะไม่ฉุนนะคะพอมาหั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่น้ำตาไหลอะทุกคน ส่วนอันนี้ก็แรปเก็บไว้เหมือนเดิม มาต่อที่ มะเขือเทศไม่เคยหั่นมะเขือเทศมาก่อนนะไม่รู้ว่ามันต้องแบบ เริ่มยังไงเอาหัวออก อันนี้หั่นหยาบนะคะเพราะเดี๋ยวเอาไปปั่น ปั่นเลย ว้าวอุ้ยโอเคเลยค่ะกำลังดีเลย ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเลยเป็นคนแบบโรคจิตอะต้องหั่นออกส่วนอกไก่ยังไงเราก็ต้องไปบดอยู่แล้วนะคะแค่เหมือนช่วย ทำให้มันเล็กลงเนี่ยเอ็นอย่างเงี้ยคนแงแบบพังผืดเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรอะแต่คือพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่า เอาออกหน่อย อันนี้ก็คือแบบย่อยให้เขาชิ้นเล็กลงเฉยๆนะคะ ก็คือจะใช้กระทะอย่างเดียวเลยนะคะวันนี้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องล้างเยอะ <laughs> แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะในน้ำที่จะต้มเส้นเพื่อไม่ให้เส้นเขาติดกันนะ ถ้าอยู่ในหม้อมันจะสวยงามอย่าหาทำนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะเส้นได้พอดีเลย ต่อไปเราก็จะมาทำซอสสปาเกตตี้กันเลยค่ะ ใส่เนยเล็กน้อย เนยอันเดิมนะคะ เนยเขาเริ่มละลายก็ มาใส่ ง่ายมาก ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้ให้หมด <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวให้เขาสุกเยอะๆเลยนะคะให้เขาสุกจนนิ่มๆแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันต่อแล้วก็ใส่ไก่ ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศนะคะตามชอบนะคะทุกคนแต่ก็ต้องชิมนะมะเขือเทศสดที่เราใช้มันมีความนัวนัวของเขาอยู่แล้วนะคะขอชิม ว้าว ว้าวพร้อมเสิร์ฟค่ะสูตรนี้คือจะเอาเส้นลงไปคลุกเลยนะคะ ทาดา
โอ้ยน่ากินว่ะ นี่คือเดี๋ยวเตยจะทำขนมปังเหรอ
ใช่
โอ้ยน่ากินอีหลี น่าจะเป็นจานนี้
ไม่ใช่จานตัวพีเพราะเส้นมันเยอะกว่าน่าทานมาก โอเคค่ะถึงเขียวขนมปังกระเทียมแล้วนี่ก็คือขนมปังกระเทียมที่เราทาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาด้านเนยวางลงไปนะคะแล้วก็ รอ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเมนูกระทะของเตยฝากฝีมือแม่ครัวคนใหม่ด้วยนะคะฝากติดตาม #zuvapitKitchen ด้วยนะคะแล้วคงมีเมนูใหม่ๆมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆ คลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย